สวัสดีครับวัยรุ่นนะครับหน้าฝนมาแล้วน่าเที่ยวนะครับผมน่าเดินทางสำหรับหลายๆครอบครัวนะครับที่อยากออก ต่างจังหวัดกันนะครับไปรับชมความสดชื่นของธรรมชาตินะครับผมก็คันนี้นะครับมีรถครอบครัวมาอีกแล้วนะครับรอบที่แล้วผมเสนอ ปาเจโร่ไอ้ Fortuner ไปวันนี้เอาปาเจโร่มาให้นะครับตัวนี้เป็น สองจุดห้า จี ที นะครับปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ นะครับผม ตัวนี้ได้ออปชั่นครบครบเต็มๆนะครับในสไตล์รถครอบครัวมาเลยนะครับปกติเนี่ยปาเจโร่เลยเจอไฟหน้าหลอดซีนอนคันนี้ก็ได้โปรเจคเตอร์ไปเพราะเป็นตัวท็อปนะครับผม ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไปดวงใหญ่นะครับไฟเลี้ยวมุมกระจกมีนะครับผม โคมไฟใหญ่สวยมากนะครับผม บันไดข้างมีมาให้แล้วนะครับขึ้นลงก้าวขึ้นก้าวลงได้สะดวกเลยนะครับ ภายในลูกค้าได้อะไรไปนะครับคันนี้ สองจุดห้า จี ที เราภายในลูกค้าได้ไปเป็นเบาะ หนังนะครับสีเบจตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินนะครับหน้าจอ Android นะครับผมเครื่องเสียงสองตอนตามสไตล์ของ Mitsubishi เจนนี้เขาเลยนะครับผมแอร์เป็นแอร์ออโต้เกียร์เกียร์ออโต้เครื่องดีเซล ด้านในนะครับก็จะได้เป็นแอร์ออโต้เพดานไปนะครับแอร์ออโต้เพดานไป แล้วก็ ห้องโดยสารด้านหลังค่อนข้างกว้างนะครับจอหัวหมอนสองจอได้มาให้นะครับจากเบาะฝั่งคนขับนะครับ ผู้นั่งข้างหลังก็ bye bye เลยนะนั่ง bye bye ใช้งานได้สบายๆเลยนะครับอันนี้เปิดท้ายให้ดูนะครับ หัวน็อตสวยมากซ้ายขวานะครับผมด้านในใช้งานค่อนข้างน้อยอ่ะเบาะแทบจะไม่มีรอยใช้งานเลย แถวที่สามก็ต้องคนตัวเล็กนิดนึงนะครับสเต็ปคนที่ขาไม่ยาวมากนะครับนั่งสบายๆคันนี้นะสไตล์ของปาเจโร่เขานะครับ สไตล์ของปาเจโร่จะไม่เหมือน เอส ยู วี รุ่นอื่นนะครับไฟถอยจะอยู่ล่างนะครับไฟถอยอยู่ด้านล่างสไตล์ Mitsubishi ได้พวงมาลัย multi มาให้เกียร์ paddle shift นะครับฝั่งคนขับมีมาให้แล้วนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผม ห้องเครื่องเป็นยังไง ห้องเครื่องเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน กระจกเลนออโต้นะครับปรับแสงอัตโนมัติกระจกมองหลังเนาะ แล้วก็ห้องเครื่องมา เดิมจัดนะครับ แก้มซ้ายขวาเดิมนะครับผมน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเพจมอแผ่นเพจอยู่ที่เดิมสติกเกอร์มอกอยู่ที่เดิม เอ บี เอส ไม่มีรอยแกะนะครับเครื่องไม่มีรอยยกฝานะครับน้ำไม่มีดันการันตีคันนี้ โย นะครับ ว่าด้วยราคากันดีกว่านะครับผมอ่ะมาดูกันชัดๆนี่ ปอรุ่งเรืองมีราคาให้นะครับ ราคาขายหน้าป้ายนะครับมันปีเป็นปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ หน้าป้ายผมขายอยู่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ
Yeah.
วันนี้เอาราคาพิเศษผมไป รถ สองหมื่นสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ค่างวดอยู่ประมาณ เจ็ดพัน บวกบวกนะครับสำหรับลูกค้าประวัติดีเอาเอกสารมาแลกได้เลยนะครับผม มี warranty หลังการขายให้ดูแลหลังการขายให้บริการฉุกเฉินให้นะครับผม รับประกันเครื่องเกียร์จากทางร้านมีให้นะครับอยากได้คันนี้รีบมาเอานะครับผมลูกค้าประวัติดีสามชั่วโมงรับรถกลับบ้านได้เลยที่นี่ที่เดียวปอรุ่งเรืองออโต้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าเอารถอะไรมาให้ดูวันนี้ไปก่อนนะครับลูกค้าสวัสดีครับ